ในคลิปนี้นะครับผมจะปลอมตัวเป็นใจเกเรเนี่ยไปแกล้งคนใน Roblox นะผมเราจะมาดูว่าคนที่โดนเราแกล้งเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับไปดูกันเลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนกดติดตามถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนใจ สนใจมาเอ่อเข้าหลังกับผมไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แมวค่ะส่งตัวแมว
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรีแต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไมต้องเหยียบซ้ำ
ลอยมาเลยอ่ะ
สนใจมาสนสนใจมาเข้าเข้าหลังกับผมไหมอะ
ใจเกเร
สนใจไหมครับ นาย
ได้ยินแล้ว
สิ่งนี้ทำอะไรงาน
ปลาโลมาปลาโลมาครับปลาโลมา
สิ่งนี้
ปลาโลมาว่ายน้
เขียนในความเป็นปลาโลมาของนาง
A few moments later.
Super Idol to the dream to my need and chin the forty dollar so I pour the spray the super energy the tiga Super Idol อ้าวฝนตกเฉย อะไรเนี่ย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ตุ๊บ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 เออเฮลิคอปเตอร์ จึ๊บ จึ๊บ
เชื่อกูยังว่ามันเป็นกิ้งก่าอิสลาม กูหัวมันเลย
A few moments later.
โอ้ ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไมต้องเหยียบซ้ำนาย สนใจมา เกเรกับเราไหม นายสนใจมาเกเรกับเราไหมอ่ะโอ้ นาย เควินโอ้เควิน เควิน เควิน นายมานายมาสนใจกับกับเราไหมอ่ะ
เอ้ยเราสนใจแต่งตัวแบบนาย
โอ้โห
ทำยังไง
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ
นายเราอยากเข้าแก๊งนายเราต้องทำยังไงอ่ะ
นี่เลยนายต้องใจเกเรนะ
เกเรเหรอ
ใช่แล้ว แก๊งเรามันใจ
อยากแต่งตัวแบบนายเราต้องทำยังไงอ่ะ
ใครมันตดวะเนี่ย อืม
บ้าไปแล้ว
แก๊ง
ยังไม่สดอ่ะสองคนเหม็นเลยพี่
อะไร
แก๊งชายชาตรี
ขำเลย
แก๊งชายชาตรี
โอ้ย
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรีแต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เจอฉันก็คนต้อง
เหมือนกันให้คือ
โอ้โหปวดหรือขอ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าดีครับ ว่าดีครับ
เสียงใจ เสียงเกเรไหม
มึงก็กลัวมากเลยอ่ะมึงมึงมึง
แก๊งใจเกเรสนใจมาอยู่แก๊งเราไหม
เราสนใจ
มาเลยอะ
เพียบเลยอ่ะ
เราจะเป็น
นายเราสนใจ
ชายชาตรี
ข้าวกับข้าว
นายเราสนใจเข้าแก๊ง
กับข้าว
เดี๋ยวชายชาตรี
ข้าวกับข้าว
ไม่เชื่อโม
ปกติกะปีปกติกะปีมันจะไม่ได้เป็นกะปี อะไรครับ
ตาย
เสียงอะไรวะนั่น สวัสดีครับ ไม่เชื่อผมปกติกะปีปกติกะปี ปกติกะปี